ขณะที่ที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีหลายวาระที่ยังต้องติดตาม ส่วนประเด็นการเมืองจากผลสำรวจความคิดเห็นที่ระบุว่าพบว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจ่ายเงินเนี่ยนะครับมากถึงหัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท หลายฝ่ายก็มองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมนั้นก็พิจารณาวาระเพื่อรับทราบจากหลายกระทรวง เช่นกระทรวงมหาดไทยสรุปผลการดำเนินการตามข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของวุฒิสภา กรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา และส่งผลกระทบถึงประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอผลการพิจารณาศึกษาเรื่องปัจจัยที่เป็นอุปสรรคและแนวทางแก้ไขปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และอุตสาหกรรมวุฒิสภา ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พบการซื้อเสียงในอัตรา เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อหัว ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมก็กล่าวว่าไม่ทราบว่ามีที่มาจากไหนและมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งหากมีการใช้เงินในลักษณะดังกล่าวจริงจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาทซึ่งเชื่อว่าไม่น่าจะมีนักการเมืองรายใดสามารถดำเนินการได้พร้อมกับย้ำว่าหากมีการกระทำเช่นนั้นบ้านเมืองจะได้รับความเสียหายรุนแรง
ความคิดส่วนตัวผมนะไม่เกี่ยวพรรคอื่นนะ ถ้าใครทำอย่างนี้ก็โอ้โห บ้านเมือง วินาศแน่ไม่ไหวอย่างนี้ ถ้าใช้เงินทุบกันอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่านักการเมืองคงไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก ครับ
แต่ดูเหมือนว่าการแข่งขันเรื่องเรื่องสนามเลือกตั้งมันก็สูงอะค่ะพี่อาจจะมีปัจจัยตรงนี้เข้ามาพี่ห่วงตรงนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ห่วงครับผมผมผมก็ใช้วิธีการหาเสียงตามสไตล์ผม นะครับผมก็ไปเกือบทุกจังหวัดไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
การที่มันมีข่าวออกมาช่วงนี้มันมองว่ามันเป็นการตั้งใจโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหมครับ
ผมผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักนัก นักเลงคีย์บอร์ดอะที่โจมตีมีที่ไหนครับไปเล่นหัวละเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าต่อหัว นะ มันถ้ามันมันจะชนะก็ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นอ่ะคูณเข้าไปเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ